ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็ติดตามอย่างต่อเนื่องเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ
อืม
ติดตามไปติดตามมา 2-3 เดือนแล้วนะสำหรับเรื่องนี้
ครับ
กับเว็บพนันออนไลน์
อืม
เรื่องราวนับตั้งแต่ที่มีเว็บพนันออนไลน์มินนี่ และก็มาเชื่อมโยงกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน จนขั้งมาถึงเรื่องของ BNK Master และก็มาเชื่อมโยงกับทางบิ๊กโจ๊กอีก
อืม
ล่าสุดใครที่ว่าจบแล้วสำหรับปัญหาในวงการสีกากีดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆนะคะ
คือเขาถึงเรียกว่าสตชการละครหรือสีกากีการละครบางคนไปเรียกสั้นๆกากีการละครก็มี
ค่ะ อ้าว
แต่ที่ชัดเจนคือว่าไม่จบครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหว ที่เห็นชัดเลยว่าไม่จบ ฮะ
คือที่ต้องบอกว่าไม่จบก็เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องราวความขัดแย้งที่บอกว่าไม่ให้ออกมาแถลงข่าวแล้ว ไม่ให้มาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของสื่อมวลชน
ถอนแจ้งความ
การพูดคุย อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าอย่าลืมค่ะว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีความ เรื่องที่มันจะต้องเดินหน้าตามกระบวนการยุติธรรมมันยังต้องเดินต่อ
ครับ
ดังนั้นวันนี้ก็เลยทำให้เราได้เห็นทีมทนายความของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เดินหน้าฟ้อง ผู้ที่ เหมือนกับออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กอย่างไม่ชอบธรรมอ่ะ
ครับเพราะว่าออกครั้งที่2ไปเมื่อวันก่อน
ค่ะ
ครับ ออกซ้ำ คือออกครั้งที่2เนี่ย ถ้าผ่านเวลาไปเนาะมันจะกลายเป็นหมายจับฮะคุณชาดา
ใช่ค่ะ
ฮะ
ครั้งที่สองที่เรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไปพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหมายเรียกในคดีฟอกเงินกับเว็บพนันออนไลน์ BNK Master นี้นะคะ มันจะมีขึ้นในวันที่ 26 มีนาคมนี้ ซึ่งจนถึงตอนนี้เองทีมทนายความบอกนะคะว่า ยังไม่เห็นหมายเลยนะคะ และตัวบิ๊กโจ๊กก็ยังไม่ได้รับหมายอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่เป็นการออกหมายเรียกอย่างไม่ถูกต้องเขาว่าอย่างนั้นและสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของคดีพนันออนไลน์มันยังค้างอยู่ที่สน.เตาปูน พนักงานสอบสวนจึงไม่มีอำนาจที่จะทำคดี ควรจะรวบรวมสำนวนส่งให้เจ้าหน้าที่ปปช.เพราะว่ามันเป็นคดีต่อเนื่องกัน ทีมทนายความว่าแบบนั้นนะคะ
นักข่าวถามว่าหมายเรียกครั้งที่2ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยครบกำหนดแล้วเนี่ย นะพรุ่งนี้เนี่ย จะเอาอย่างไรทนายความบอกว่าเห็นแล้วเหรอยังไม่เห็นเลย
ค่ะ
ยังไม่เห็นเลยใครเห็นบ้างยังไม่มีใครเห็นในเมื่อบิ๊กโจ๊กไม่เห็นนะก็ยังไม่ได้แจ้งมาคำว่าไม่ได้รับอะไรเลยก็ต้องแปลว่า ไม่มีเรื่องนั้น
ใช่ค่ะและประเด็นสำคัญที่ทีมทนายความของบิ๊กโจ๊กเดินหน้าในวันนี้ก็คือไปยื่นฟ้องผู้มีคำสั่งแต่งตั้งและคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีเว็บพนัน BNK Master ของสน.เตาปูน รวมทั้งสิ้น 30 นายค่ะเป็นการยื่นฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางซึ่งทนายความบอกนะคะว่า การดำเนินการครั้งนี้ของพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดของสน.เตาปูนเป็นการดำเนินการโดยที่ไม่มีอำนาจในการดำเนินการแล้วก็พบว่าคดีนี้มันควรจะไปรวมสำนวนกับปปช.เขาก็เลยไปฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางซึ่งการฟ้องเนี่ยเป็นความผิดที่รุนแรงเลยนะคะความผิดตามมาตรา 157 หรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
ครับส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ยืนยันว่ามันเป็นคนละคดีเขาก็ยืนยันจากทนายแต่ทนายก็บอกว่าเข้าใจว่าคณะพนักงานสืบสวนคณะนี้ได้ดำเนินการหยิบยกเอาประเด็นบางส่วนในคดีมินนี่
ค่ะ
แยกออกมาดำเนินการ นะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วพนักงานสอบสวนชุดนี้เนี่ยก็เป็นชุดเดียวกับที่ได้รับแต่งตั้งจากพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีมินนี่เกือบทั้งหมด
ใช่เลยค่ะพอไปยื่นแบบนี้มันก็มีคำถามตามมาค่ะคุณผู้ชมคุณอิทธิพันธ์คือพอไปยื่นแล้วนักข่าวก็เลยถามว่าเอาถ้ายื่นฟ้องแบบนี้แล้วผลที่มันเกิดขึ้นมันจะทันไหมกับการที่มันจะครบกำหนดการออกหมายเรียกครั้งที่2ในวันพรุ่งนี้แล้ว เรื่องนี้เองทนายความบอกว่าไม่กังวลเลยนะเพราะว่าทุกอย่างจะต้องเดินหน้าตามกฎหมายและพนักงานสอบสวนก็น่าจะทราบดีว่าการออกหมายที่จะเป็นเหตุให้สามารถออกหมายจับได้เนี่ยมันต้องทำยังไงนะคะหมายเรียกครั้งที่1ไปแล้วหมายเรียกครั้งที่2ไปแล้วแต่คุณจะออกหมายจับได้เนี่ยจริงๆมันทำได้หรือเปล่าอันนี้ขอยืนยันว่าทุกอย่างจะต้องทำตามกฎหมายเท่านั้นค่ะ
คือ